ซัมซุงต้องต้องตั้ง white balance ถ้า iPhone ก็เลือกเป็นดราม่าโทนเย็นนะคะ
บรรยากาศข้างในต่อเนาะ ของถ้ำสีฟ้า
ทาง คดเคี้ยวแล้วไม่พอยังต้องหลบรถบรรทุกที่
ไปขึ้นข้างบนกัน
จอดซ้ายจอดขวาไม่แน่ไม่นอน
เอ้ยไม่ไม่เคยเห็นว่ารถบรรทุกทำไมทำไมเส้นนี้วิ่งสอง
<laughs> อันนี้เป็นถ้ำสีฟ้าที่อำเภอ พบพระ
ขึ้นทางนี้เหรอ
น่าจะ
เทคนิคถ่ายภาพถ้ำสีฟ้า โทรศัพท์มือถือให้ตั้งภาพไปที่ คู่เห็นไหม
ครู อ๋อเปลี่ยน white balance เหรอ
มันถึงจะเห็นเป็นสีฟ้าไง อ่าอย่างนี้ไม่บังกล้อง แล้วเดี๋ยวค่อยปรับ
นี่ไงข้างบน
ใส่ได้เหรอมันเป็นหมุนน่ะ
อ๋อไม่ประมูลไม่ได้ไม่ได้
มันต้องมีฮอตชูมาใส่
เออ
มันไม่มีที่ใส่หัวปอนมีฮอตชูให้ให้เติมไหม อันนี้มันถอดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ยังไงอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เปิดไฟได้
อ่ามาป้า หนึ่งสอง
เอาใส่กัน หัวป้าอ๋อทางเข้าอยู่นี้
ไหน
นี่
อันนี้เหรอทางเข้า
ใช่เขาเขียนว่าทางเข้าอยู่ตรงเนี้ย
อนุพระ
ไม่ว่าคะ
เฮ้ยต้องมุดอย่างนี้เหรอไม่ใช่เดี๋ยวปอนทางนี้
<laughs>
ได้สองทางเออทางนี้
เข้าได้สองทางเหมยเราต้องมุดดิ เหมยจะคานเข้าเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
กินด้วยได้ไหม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล
ตรงนี้
ข้างบนแหละ
้วมั่วแล้ว
ข้างบนแหละเช้าป้ายเข้ามาทิ้งไว้เปล่า
<laughs>
เฮ้ย
อ่ะลอดให้ไปดูดิ
เชื่อเราเชื่อเรา
ลอดให้ไปดูดิ
เชื่อเราดิ
ไปเช้าทำในฝัน
เฮ้ยยังสวย
ไอ้มานี่มานี่
มาเร็วสวย ไม่ได้โกหกแหม เขาบอกว่านี่คือทางเข้า
ทางโกทางทางนู้นง่ายกว่า
อะไรอันนี้เราเข้าถ้ำสีฟ้าแล้ว
เออเราเข้าทางนี้เลยดีกว่าเราเข้ากันนะ
เขาบอกเขาทางโน้น
ไม่ไม่เชื่อมาดูทางนี้สิ
อันนี้ให้เด็กให้เด็ก
เขาให้เด็กเข้า
อ๋อตอนนี้ก็ให้เด็กเข้า
เดี๋ยวตั้งค่าเป็นอะไรนะว่าน
หมดครู
เขาตั้งตรงไหนวะเชา
ไว้ balance เปล่า
หาไม่เจอไว้ balance อยู่ตรงไหนไง
ไว้ balance เป็นไงครูหรืออะไรสักอย่าง เนี่ยเนี่ยอันนี้เขาเขียนโทรศัพท์ก็ เป็นครู
โทนเย็นโทนเย็น
คนเย็น
เดี๋ยวลองดู
ไหนวะ
โทนเย็น ปรับปรับไอ้กลมๆนี่ค่ะ จิ้มจิ้มนี่ลงมาก่อน แล้วเลื่อนไปขวาสุด เออ แล้วก็เลือกเป็นตรงอ๋อที่บอกว่าครู เออที่ครู ปรับ นะ ไม่ที่เราเปิดไฟ
อืมฟ้าขึ้นมาตรงนี้ เออ
เฮ้ยเปิดโหมดตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเข้าทางนี้ก็ได้เรา
เออเออปอนเดี๋ยวเข้าตรงนี้แหละอันนี้เปล่า
เออทางนี้ก็แหละเราไม่ไปเดินทางนู้นหรอก เฮ้ยปอนถ่ายให้มั้งนี่ไงปอนคือเนี่ยสวย
ไม่ใช่ออกออก ตั้งค่าเปล่า เนี่ยตั้งค่า มีโหมดไหม
เห็นไหมเออ
เฮ้ยหาก่อนหาก่อนเดี๋ยวดิ หมดแล้วเหรอ
เรา
เนี่ยใช้ไฟเขาส่องก็ได้
โอเคเรามาเข้าถ้ำสีฟ้ากันปรับโหมดวายแล้ว
เอาไหมเรา เราส่องส่องไฟให้
ฟ้าไหมอยู่ตรงนู้นเหมือนฟ้ากว่าเนาะ
เออตรงนู้นฟ้า
แล้วพอเข้ามาตรงนี้มันเป็นขาวอะ
นั่นน่ะสิ
ก็พอได้อยู่นะ แต่ไม่ได้ฟ้าจ๋า
แต่เมื่อกี้ตอนอยู่มุมเนี้ยมันฟ้าไงที่เราอยู่มุมเนี้ย
เดี๋ยวเราไม่หาเราถือไม่ใช่
บรรยากาศภายในถ้ำสีฟ้า จริงแล้วเข้าได้หลายทางนะ ข้างบนก็ได้ หรือเดินเข้าข้างล่างก็ได้ เสร็จหมดนี้แล้วไปไหนต่อเนี่ย ตรงเนี้ย
ไปอะไรนะ
ไปไล่
ไปไล่เตยาวัน
เออมันมีสองอันอะเป็นอันนั้นกับอีกอีกที่หนึ่งที่เราเพิ่งส่งมาเมื่อเช้าเนี้ย
อ่าเขาส่องไฟให้อ้วนลองถ่ายดิได้ไหม
จะบอกนะมีแค่ตรงนี้ห้ามติด
มีแค่ตรงนี้ข้าง
ไม่ไม่ไม่มันเดินเข้าไปข้างในพี่
เข้าไปอีก
ข้างในไม่เห็นมีอะไรแล้วนี่
เอ้าไม่มีแล้วเหรอ
เออ ก็มีตรงพระนอนตรงนี้แล้วก็ไม่มีอะไรนะ
อีกเข้าไปอีกเขามีเดินเข้าไปอีก
โอ้ยจริงป่ะ
อ๋อมีเลี้ยวเข้ามานี่อีก
นี้ไปทางนี้ทางนี้
นี่แล้วก็เข้าเดินเข้ามาข้างในต่อ ถ้ำสีฟ้า ก็จะเป็นห้องโถงเลยสวยมาก
เขามีไฟแล้วอ่ะ
เออพี่เถอะ
อืม
พี่ถ่ายใช้เป็นตรงนี้ เดี๋ยวใช้กล้องมาถ่าย อาจจะมี
เออฟ้าอยู่
ผ่าไหม
พี่เราต้องปรับโหมดอะไรไหมหรือว่ามันฟ้า
หมดหมดสีฟ้าโทนเย็นอ่ะ
อันไหนอ่ะ
ไอโฟนใช่ไหม
ใช่
จิ้มนี่ลงมาก่อนนะสามเหลี่ยม แล้วก็เลื่อน นี่สุดแล้วใช่ไหมเออ
อ๋อ อันนี้เหรอ
เออนั่นแหละ
โอเคขอบคุณค่ะ
หามั่ง
อ้วนยืนอ้วนยืนมันจะฟ้า
ผมฟ้า
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
อ้วนมาตั้งห้า
อ๋อมันมันต้องปรับโหมดไงอ่ะดู
เดี๋ยวจะเอากล้องเขาไปถ่ายป่ะ
อ๋อผมปรับแล้วน่ะ
อืม
ฟ้าไหม
อ่านี่ไงอ้นเจอแล้วนี่
ฟ้า
โหมดโปรใช่ไหม
ใช่
white balance
สิเอายืนดูตรงกลางพี่ เอายืน
เออ
อ่า
ต้องลองไว้ balance เหรอเนี่ย
เอาฟ้าแค่ไหนเอาฟ้าแค่ไหน ซัมซุงต้องตั้ง white balance
มาพี่โอปรับยัง
เออ
ไหน
ผมปรับแล้วใช่ไหม
เปลี่ยน
ซัมซุงต้องต้องตั้ง white balance ถ้า iPhone ก็เลือกเป็นดราม่าโทนเย็นนะคะ
อ่ะเนี่ยพี่ไงบอกแล้ว
<laughs>
อ๋อ
เชิญเลยครับ
บุ๋มบุ๋ม
ไปไปยืนบ้าง
ปรับไงวะ
เอาไป
เอาใส่กระเป๋า
จำใส่
รู้จักน้ำแข็งใส
ไปดิเดินไปดิ
อ่ะเดี๋ยวให้คนเขาดูกัน
นี่นี่นี่กล้องก็ถ่ายได้ฟ้าเหมือนกัน
เดี๋ยวดิคนเยอะอยู่
นี่ยืนตรงนี้ได้
ดูก่อนจะเอาสีไหนดี
อยากได้สีอะไรสีฟ้าหรือสีแดง
ของบอลของบอลฟ้า
ทำไมฟ้าจังอะ
ไม่ปรับ white balance
เริ่มหมดโปร
จริงๆถ่ายที่บ้านเราก็ฟ้าได้นะถ้าเราเลือก white balance อันนี้เดี๋ยวนี้นี่
นั่นหรือเปล่า
โอเคโอเคหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ
เหมือนหลอด black light อะ
หนึ่งสอง
ของ white balance
หนึ่งสองสาม สวยหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะหนึ่งสอง สามปึ๊บเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามโอเค ไอทีนี่นะ หนึ่งสองสาม โอเค เดินดูนะ
นะถ่ายให้เปล่าอ้วน
ไม่ต้อง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในต่อเนาะ ของถ้ำสีฟ้า มามาแล้วก็ต้องมาให้สุด
เดี๋ยวขอถ่ายก่อนไม่ได้โพสต์มาเนี่ย
ต้องก้มต่ำนะตรงนี้ ก็จะเจออีกห้องโถงหนึ่ง มีทางเดินลงไปอีกด้วย โหอันนี้แบบลึกไปเลยเดี๋ยวถ่ายไปเดี๋ยวส่องไปใช้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบลึกเกือบสิบกว่าเมตร แล้วก็จะมีเป็นทางเดิน เดี๋ยวเราข้างหลังกันดีกว่า
เฮ้ยบอลไปถึงไหนแล้ว เฮ้ยเช้าเลย
ได้แล้วได้
ออกพม่าไปแล้วมั้ง
เออ
ฮัลโหล
เออไม่ใช่ว่ะ
เขายังตั้งสีฟ้ากันอยู่เลยบอลมันจะไปไหนเนี่ย
ข้างในมันเป็นหลุมใหญ่เบ้อเร่อเลย
เฮ้ยนี่ไงปอเอากล้องมาแต่แต่ใช้กล้องถ่าย
แต่ว่าเดินไปต้องแบบต้องเริ่มก้มแล้วนะ
แคบเหรอ
ต่ำมาเตี้ยมันเตี้ยหน่อย แล้วก็มีหลุมเบ้อเร่อลึกประมาณสิบเมตร
อย่างเงี้ยใช่แต่พอกดถ่ายมามันเป็นสีนี้ดี
คือห้องตรงเนี้ยสวยสุดละ
เออ
คือไอโฟนนะถ่ายไอจีแล้วก็ไปแต่งหน้าไม่แต่งเออแล้วง่ายกว่าอีก
คือกางเกงเทาออกฟ้าไง เอาขึ้นมาเลย
อ่ะเสร็จยัง
เดี๋ยวดิเอาเทาเย็น
อ๋อเขาจะถ่ายเหรอ
มันจะถ่าย
หมดหมดเราเดินไปข้างในแล้วเดี๋ยวเรา
ไม่เดินข้างในอ่ะ
เดินไปมาแล้ว
ระวังระวัง
ต้องก้มต้องก้มด้วยนะ
ตรงตรงนี้สวยสุดใช่ไหม
แล้วว่าห้องนี้สวยสุดแล้ว
ไม่เหมือนแล้วตอนเวลาตั้งวิดีโอ ใช่เลย พูดไปกันอีกกัน ได้ไหมสีฟ้าไหม
ข้างในเดินเดินไปไกลไหมพี่
ไม่ไกลครับแต่ก็ต้องกลับทางนี้แหละ
มีเหวด้วยนะครับข้างใน
มีเหวด้วย
เหวนิดนึง
เอา
ไม่ได้เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อน อืมไม่เดี๋ยวเราจะลองตั้งวิดีโอแล้วให้มันเป็น อ่า เฮ้ยทำไมวิดีโอไม่มีให้เลือกวะมันต้องมีดิ
ไม่มี ไม่มีโหมดโปรเลยล่ะ
มันมีเหมยแต่มันต้องเข้าไปตรง โหมันเข้ายากอะอันเนี้ยมันต้องเข้าไปตรง setting แล้วก็ อ่า คาเมล่าเราก็ไปที่ Pro ที่มันตั้งมา
นั่นมันโปรเลสนะไม่ใช่คนละอัน
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนรอยโดนขุด
ไหนอ้วนดูรูปของอ้วนสิ
เออดูดู
ได้ฟ้าเป็น
ได้ฟ้าแบบไหน
ฟ้าใส
ว่าไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อื้อหือ
ใช่ตรงนั้นสวยสุดแล้ว
โอ้โห
เสื้อชมพู
เออ
สุดแล้ว
เดี๋ยวดูแล้ว
ฟ้าฟ้า
โอ้โหฟ้าฟ้า
ฟ้ามากเลยอันเนี้ย
อะไรวะ เนี่ย
ระวังของร่วงนะ
อ๋อ ก็ไม่มีทางไปอีกนะ โอ
มีทาง้เดินไป
ย ยังลึกเลย เสียงน้ำหยดเหรอ
อืม
มันก็ไปได้หรือเปล่า
เดินไปเรื่อยสักนิดนึงก็ต้องกลับทางเดิม
เอาเหรอบอลไปมาแล้ว
ยังยังมันอยู่อยู่แค่นี้ นึกถึงถ้ำที่เราไปที่นครศรีธรรมราชแล้วเจอไอ้น้องคนนั้นน่ะ
อ๋อ
ไอ้น้องนั่นกลัวผีอ่ะ
เดินไปดูกันหน่อย เฮ้ยมันมีบันไดขึ้นอ่ะ
เป็นช่องเขา
เป็นช่องเขาอะบอล
เอออึดอัด เนี่ย
ตรงนี้ได้ไหมสิ
ไปสวิตช์เนี้ย
ของสั้นเลยปะ
มันได้แค่นี้มันก็หลุดแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงคือมันคล้องขึ้นมาอีกไหม อย่างเงี้ย
เอาดิจัดดิ
เอออย่างเงี้ย
เอาให้กระชับคอหน่อย
นี่ กระชับไหม
ไม่ไม่มันมันมันจะร่วง ลงไปแบบเมื่อกี้เนี่ยดีแล้ว
นี่ไงได้ไหม
<laughs> คอเป็นอะไรไปเลยเนี่ย เอาถือ นี่เอาอย่างเงี้ยต้องอย่างงี้เอาแค่เลนเดียวพอไม่เอา
เอาเลนเดียวเหรอ
มันก็ต้องปุ๊บ
อืมได้ไหม
เห็นแก้ม ต้องซื้อที่ห้อยคอ
เออต้องสะพายกระเป๋าอ่ะ เดี๋ยวเธออันนี้
ลองลื่นนะ
ตัวเนี่ยเขาก็มุมนี้แหละ
หมดทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟ
ไม่ได้เอาตังค์ลงมา ตังค์ อธิษฐาน เด็กๆเต็มเลย ตรงไปเรื่อยๆเจอแยกใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ทำอย่างนี้ไอ้ที่แพงคือน่าจะค่าดูแล
เธอเปิดเป็นสามหกศูนย์ยัง
อันนี้
เฮ้ย เจ อาร์ ตัว อาร์ ขาขาดอ่ะ
<laughs> ฝั่งนี้นะ
เออ
อ่ะ ไปดิ
เดี๋ยวใกล้ๆหน่อยหนัก ต้องเงยปะ
ได้หมด ถ้าจะเอาให้ชัดเนี่ยเออต้องหันเนี่ยถูกต้อง ขึ้นสีแดงป่ะ สีแดง
เดี๋ยวคนละอีกอ่ะ วันถ่ายเปล่า นะ เหม็นไอ้ดอกเนี้ย ยังไม่ได้ปิด เราไปเดินทางนู้นดิ
อันนี้ทางทางลงลงตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคดีครับตรงนี้รถเยอะนะ ดีครับพี่ดีครับขอบคุณครับ ลงลงตรงนี้
รถเยอะครับ
รถเยอะ
ถ้าไปทางนี้เดี๋ยวพอเขาขึ้นมาจะติด
อ๋อแล้วแล้วมันจะไปบรรจบกันตรงช่วงไหนพี่
ข้างหน้านี้เองครับ
อ๋อข้างล่าง
เนี่ยตรงหลังเสาหลักเนี่ยครับมันจะมีทางเลี้ยว
อ๋อโอเค
ก็คือเหมือนหลบกันแค่นั้น
ลงทางนี้ ลงทางนี้
นี่ครับแล้วก็ไปลงสุดนี้ตรงนี้เราเลี้ยวขวา
อยู่เสาหลักนี่ วันนี้เราจะได้ขึ้นมามันแคบ
ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขามีรถขึ้น
ทำไมช่วงนี้คนเยอะจัง
เฮ้ยอย่างนี้
มาช่วงเช้าเข้ามาถ่ายรูปเฉยๆพี่แล้วเดี๋ยวเขา
แสดงว่าส่วนใหญ่ไม่ได้พักตรงนี้ อยู่
ถ้าตอนเช้านี่ ตอนเช้านี่ไม่ใช่ลูกค้าห้อง จะเป็นขึ้นมา
ขึ้นมาถ่ายรูปกัน
คุณค่าดี
เขาเหมารถมากันเต็มเลย
อ๋อเหรอ
บางคน
มาเดิน